สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกว่านสี่ทิศค่ะ ง่ายแล้วก็ประหยัดริบบิ้นค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 27 เซนติเมตรค่ะ วันนี้ได้สีชมพูอ่อน สีชมพูนะคะ 2 เส้น สีขาว 2 เส้นค่ะ ตัดปลายริบบิ้นให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาวนะคะ8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้นะคะ8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับเส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่ 3 ค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่ 4 จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากด้านล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นสีชมพูนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวา กดลงไปที่มุมเลยค่ะ หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ จับที่ปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงให้เส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นำมุมอีกด้านหนึ่งนะคะมาแนบชิดสนิทกันกับอีกหนึ่งด้านนะคะเนี่ยค่ะ เอามุมทั้งสองด้าน มาชิดสนิทกันเลยค่ะ เส้นที่สองพับเส้นริบบิ้นไปทางขวาค่ะ บีบกดลงไปค่ะ หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ ดึงไล่ๆออกลงมานะคะเนี่ยค่ะ ให้มุมทั้งสองด้านประกบกันค่ะ ต่อมาเส้นที่3ค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะไปทาง ด้านหลังชี้ไปทางขวา กดลงไปที่มุมเลยค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม หลังจากนั้นจับที่ปลายเส้นริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ให้มุมทั้งสองด้านประกบกันนะคะ ต่อมาเส้นสุดท้าย พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวา บีบกดลงไปค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มจากเส้นริบบิ้นสีชมพูค่ะ พับเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวาค่ะ จับที่ปลายริบบิ้นม้วนเข้าไปด้านในค่ะ นี่ค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่2ก็คือเส้นสีขาวค่ะ เอาสีชมพูนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวา จับปลายริบบิ้นม้วนเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้าย จับมาทางขวา ม้วนเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็คลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้กลีบดอกสวยนะคะ ให้ใหญ่นะคะ ให้กลีบดอกดูใหญ่ขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทำกลีบดอกให้เสมอกันทุกๆดอกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ เส้นริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ทั้ง4ด้านเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ